สบายดีพี่น้อง สบายดียามค่ำคืนเด้อพี่น้องเด้อ เดิกดื่นถึงคืนแม่น้อยก็บ่ยอมนอนเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้อยหิวข้าว แม่น้อยมาแต่ซุมแซวแมวโพงกับอ้นใหญ่จ้า กับสาววอง อ้นน้อยนั่งเว้าลมกัน อ้นน้อยลาวก็เมือดนเลยล่ะพี่น้อง นั่งลมกับอ้นใหญ่กับนางน้อย นางวองอะไรจ้ะพี่น้องเด้อ แม่น้อยก็เลยมาฮอดเฮือนกะพ่อวันแล้ว ไปเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำก็มีหยังบ่ เตอะ เหลือบ่ข้าวนี่ แม่น้อยหิวข้าวเด้อพี่น้องอะ ป๊า โพดโพหมากโมหมากแตง ข้าวหมดกระติบ โอ้ย ตายตายตายบัดนี้ อันนี้ก็คืออิหยังอันนี้ เอา อันนี้ก็ข้าวหมาข้าวไก่น้อยเด้อพี่น้องเด้อ เฮาซื้อมาจากนำยายอยู่ เพิ่นซื้องัวซื้อควาย เพิ่นฝากเงินนำเพิ่นซื้อ อัน 20 โลเลย แบ่งกับแม่เฒ่าคนละ 10 โล ซื้อให้คุณยายกิน แม่น้อยหิวข้าวแฮง แม่น้อยก็เลยเฮ็ดสุกี้กินเด้อพี่น้อง แน่ ฟดเรียบร้อย สุกี้เฮาพี่น้อง แน่ มีหมูสามชั้น มีนม เฮ็ดคือน้องทองกินหมี่อะไรพี่น้องเอ้ย หากข้อยสิใส่แต่ผักเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ โอ้ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ เฮ็ดสุกี้รอบดึก มาแต่ซุมแซวแมวโพงกับเฮือนอ้นใหญ่ เว้าพื้นเว้าแผนกันพี่น้อง สิเว้าง่ายๆ เขาเว้าขวัญคนนี่แหละ บ่ได้เว้าขวัญผู้ใดดอก เว้าขวัญผัวตัวเอง ผู้ใดกะ มีแจ่วสิ้นดานนะจ๊ะพี่น้องเด้อ นี่ๆๆ มามามา หิวข้าวได้ หิวข้าวรอบดึกพี่น้องเอ้ย แซ่บ น้องนัด น้องทอง พ่อวัน พ่อวันกินข้าวเหนียว น้องนัดกินข้าวเหนียว น้องทองกินหมี่ ข้อยกินสุกี้ สามสี่คนก็กินคนละอย่างกันพี่น้อง หิวรอบไหนแล้วก็กินรอบนั้น เฮือนเฮาเองเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องมีความสุขอยู่กับเฮือนเฮาเอง บ่ต้องไปซีเรียสอิหยังมากมาย แซ่บ มีนมกับหมูพี่น้อง เผ็ดด้วยนะ แซ่บนัว ครัวของตัวเองเห็นบ่เนาะ ข้าวบ่ต้องกินดอก กินแต่อาหาร หมูสามชั้นตัวนี้ก็ ไปนั่งเล่นล้มกัน สองหน้าลาน ทั้งนางน้อยว่องเลยพี่น้อง เว้าโนหัวม่วนสามคนนั่งคุยกัน ลืมไปพี่น้องเอ้ยลืมถาม เมื่อวานนี้นะคลิปเคยบอกเลขนะ6446นะมีไปถึกเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ เฮงบ่เนาะมือแรกฝันเอาเด็ดๆมืออื่นวันศุกร์เลขลาวอีกได้พี่น้อง ฝันเอาหวยดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มองมาเลอะมาล่า จ้ะ เฮ็ดกระพัก หิวรอบดึกก็กินรอบดึกมันเป็นความสุขของเฮาเฮาอยู่เฮือนเองเฮาอยากกินก็กินอยากนอนก็นอนอยากอยู่แล้วก็อยู่ตีลังกาอยู่เฮาบ่ได้ไปอยู่บ้านของคนอื่นเนาะคันไปอยู่นั่นอยู่นี่ไปพุ่นไปพี่ไปน้องเฮือนคนอื่นนะแม่น้อยก็บ่มีความสุขเลยพี่น้องเพราะว่าเฮา มาคิดสละเฮาอยากยามใดเฮาก็เฮ็ดกินยามนั้นอยากนอนยามใดก็นอนยามนั้นแล้วก็บ่มีไผสิมาต่อมาว่าแม้แต่เฮือนแม่เองเฮายังบ่อยากไปนอนเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะเอาข้าวไก่น้อยไปส่งให้เพิ่น10 โลแบ่งกันกับข่อยคนละ10 โลฝากเงินยายขายงัวน่ะ เพิ่นเมื่อเชียงขวางเพราะว่าบ้านเพิ่นน่ะอยู่เชียงขวางพี่น้องเอ้ยเลยฝากเงินอยู่นำเพิ่นซื้อเพราะว่าข้าวไก่น้อยนี่มาจากเชียงขวางโดยตรง เป็นหมดปุ้มๆสั้นๆข้าวไก่น้อยพี่น้องแซ่บหาของเราบ่อยากหอมปานใดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็นางอ้นก็หาข้าวหาน้ำสู่กินอยู่แต่ว่าเฮาหิวรอบดึกพี่น้องข่อยแล้วบ่อยากมื้อนั้นข่อยหากินถ่ายคลิปกับเพิ่นกับกิน อันนั้นผัดหมี่เส้นหมี่เชียงขวางของพ่อวัน แล้วก็ กินข้าวเหนียวกับปลาแดกบัดนี้แล้วก็ไปกินตำข้าวปุ้นกับนางอ้นแล้วก็ไปกินยำสลัดอีกบัดนี้ป๊าโตพี่น้องเอ้ยบ่ให้เว้าเลย ก็จะแน่นหากะสิมาหิวอีกรอบดึกเนี่ยมันก็บ่ดึกแฮงเด้อพี่น้องหาหน้า2 ทุ่ม หากะ2 ทุ่มปลายนี่แหละ บ่ดึกแฮงปานใด บ่หมดดอกผู้เดียวนี่ เฮ็ดนี่ก็แซ่บๆนี่ หม้อมักใหญ่ๆจักสิหมดหรือบ่หมดเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บได้แซ่บดี สุกี้ ฮ้อนทวนๆ หมูสามชั้นกับนมหมูพี่น้อง เอาซื้อเอามาปาไว้ ลูกสาวข่อยมักพี่น้องเอ้ย นั่งซุ่มแซวแมวโพงนี่ก็เว้าพื้นเว้าแผนกันไป บ่ได้เว้าพื้นคนอื่นเด้อ เว้าพื้นครอบครัวเฮือนซานข่อยเป็นจังซั่นจังซี่อะไรเว้าสู่กันฟังพี่น้องเอ้ยเฮือนใกล้เฮือนเคียงอยากบ่อยากเขาก็ ฮู้ตับไตไส้พุงกันเบิดเพราะว่ามีหยังก็เห็นกันอยู่เนาะเห็นในหูในตาของเฮือนใกล้ๆกันเนาะพี่น้องเนาะคนเฮา ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อฮักแพงกันนั่นดีที่สุด มันแลบลิ้นยาวหมดเนาะ <laughs> ง่ายก็ได้ นมมันเหนียวว่ะ แทบจะบ่ลง น้องนัดน้องท้องพอหวานรับหมดแล้วคอยหากลับมา แต่ว่ายามหนาวนี่มันมืดไวดึกไวซื่อๆพี่น้องความจริงนะฮะก็9 โมงยัง8 โมงครึ่งฮะก็อันนั้น2 ทุ่มครึ่ง3 ทุ่ม ยังบ่ฮอดนะพี่น้องแต่ว่าคือเที่ยงคืนคือตี 1นี่แหละคือว่ามันเดึกๆลมอากาศแห้งอยู่เพื่อนข่อยปัดแห้งอยู่แบบเปลี่ยวๆหมู่เนาะอยู่บ้านนอกหมู่นะพี่น้องเอ้ยมันแห้งอยู่เปลี่ยวไปตาย่านนะ สมมติว่านอกอยู่ผู้เดียว แซ่บ แซ่บหลาย นัว เฮือนหลังนั่นก็ อัดตูนอนเฮือนหลังนั้นก็นอนนอนคือว่าเขานอนไวๆคันอยู่ไทยอยู่กรุงเทพนี่ป้าโต เนาะพี่น้องคนนี่วุ่นวันวุ่นวันแล้วสำนี่ฮะ ยังเว้นเขาสำนี่ฮะ บ้านนอกคือชุมข่อยไปป่าโอ้ย คือเที่ยงคืนคือตีหนึ่งนี่โพดโพดต้องเนาะพี่น้อง เลิกเลย ลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องคลิปนี้พ้อกันคลิปใหม่นะพี่น้องเด้อมื้ออื่นเช้าพ้อกันคลิปใหม่จ้าบ๊ายบาย